ประทานอาหารและลมหายใจหอมสดชื่นยาวนาน
เอาละค่ะ กลับมาคุยกันต่อกับรายการ NewsHour นะคะเติมมาสักครู่ลงไป search มาแล้วนะ 1 ตุลาคม 2544 ค่ะ มีการจดทะเบียนจัดตั้ง บริษัทปตท.จำกัดมหาชน โดยการแปรรูปจากการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย
อ๋อ อ๋ออาๆๆก็ตอนนั้นกำลังมางวดเรื่องเกี่ยวกับพลังงาน
พลังงาน โอเคนะคะอ่ะพี่โก้ค่ะมาเรื่องของการตั้งประธานบอร์ดแบงก์ชาตินะคะ
ครับ
วันนี้ก็การนัดหมายกันของกลุ่มมวลชนก็คือคปท.กองทัพธรรมสปปส.ได้ผลนะและท้ายที่สุดคือเลื่อนไปอีกแล้วเป็นรอบที่2เป็นนัดประชุมอีกทีคือ
ฮะ
11 พย.คือสัปดาห์หน้านะคะพี่โก้แต่ว่าตอนนี้มีข่าวว่า
ก็คือจันทร์หน้าแหละ
ฮะ จันหน้า
ก็คือจันทร์หน้าอืมๆ
แต่ตอนนี้มีข่าวว่า จะเปลี่ยนชื่อแล้วจะไม่ใช่พี่โต้งกิติรัตน์ ณ ระนองแล้วนะคะแล้วก็ทางคุณสถิตลิ่มพงษ์พันธ์ประธานประการสรรหาก็เปิดทางบอกว่าถ้าจะเปลี่ยนชื่อก็ทำได้เพราะว่าทางคุณกิติรัตน์เนี่ยเป็นการเสนอชื่อจากทางฝั่งกระทรวงคลัง
ฮะ
แบบนี้นะคะพี่โก้คิดว่า
อืม อืม
จะยังคงเป็นคุณกิติรัตน์ไหมหรือว่าน่าจะเปลี่ยนเป็นใครอะคะพี่โก้
ไม่ใช่แน่ๆแล้วแต่ตอนนี้มีตัวเลือกเหลืออยู่2คน
ค่ะ
คือเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยก็หลังจากที่มันมีแรงต้านค่อนข้างแรงนะฮะแล้วก็คณะกรรมการสรรหา7คนที่มีประธานสถิตลิ่มพงษ์พันธ์เป็นประธานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แกก็เหมือนแกรับเผือกร้อนอ่ะแกก็บอกเอ๊ะจะทำยังไงดีหนอเพราะว่าขืนเราประชุมกันวันนี้แล้วสรรหาเลือกคุณโต้งเนี่ยเห็นท่าจะอยู่กันไม่ได้ซะละมั้งนะฮะ
อืม ค่ะ
ก็เลยมีการหารือกันไม่น่าเชื่อนะคุยกันถึงเที่ยงคืนเมื่อคืน
เมื่อคืนเหรอโอ้โห
เออ แล้วก็สรุปบอกว่า
อืม
อย่ากันนั้นเลยเลื่อนเถอะ
อืม
แล้วก็เลยยิงไลน์คุยกันในกลุ่มกรรมการว่าเออเลื่อนเลื่อนเลื่อนนะแล้วก็
เลื่อน
ถามว่าเอาแล้วเลื่อนไปแล้วยังไง
อืม
เลื่อนไปแค่ซื้อเวลาเหรอเขาก็บอกว่า
อืม
เอางี้ดีกว่าก็จะแจ้งไปที่กระทรวงการคลัง
ค่ะ
ว่าขอให้เปลี่ยนชื่อเถอะ
เปลี่ยนตัวเลย
คือมันไปต่อไม่ได้แล้วก็ขอเปลี่ยนชื่อคุณกิตติรัตน์
ไปไม่ได้ค่ะ
ไม่เอาแล้ว
ค่ะ
นะฮะก็ให้เสนอชื่อท่านใหม่มา
ค่ะ
แล้วก็ยิงไลน์กันว่าโอเคก็เอาตามนี้นะเพราะฉะนั้นการเลื่อนไปวันที่11ก็หมายความว่าให้เวลากระทรวงการคลังเนี่ยไปหา คนที่จะมาแทนคุณโต้ง
อืม
โดยสรุปคืออย่างนั้น
ค่ะ
นะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมก็งงว่าจะเลื่อนไปทำไมถ้าเลื่อนแล้วจะให้กระแสลงแล้วก็
ค่ะ
ดันคุณโต้งอีกในวันที่ 11ก็มาอีกอ่ะ
อืม ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
มันนั้นมันก็แล้วมันก็จะลุกเป็นไฟในวังบางขุนพรหมนั่นแหละ
นัดวันไหนก็วันนั้นน่ะ
มัน ก็เมื่อนั้นน่ะเผลอๆก็แต่งดำกันทั้ง
<chuckles> แบงค์ชาติ
แบงก์ชาติอ่ะนะครับ เพราะฉะนั้นทางออกที่มันเหลืออยู่ก็คือเปลี่ยนตัวเขาก็เลยลงความเห็นกันว่าคงต้องเปลี่ยนตัว
ค่ะ
เผือกร้อนก็ถูกโยนไปที่ปลัดลวรณเพราะว่า
อืม
ปลัดต้องเป็นคนเสนอชื่อนะแต่ว่าจะมีสัญญาณมาจากรัฐมนตรีหรือรัฐบาลอะไรก็อีกเรื่องหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ
แต่คนเสนอชื่อแคนดิเดตเนี่ยต้องเป็นปลัดกระทรวงการคลัง
ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดที่ได้ชื่อมามี2คน
อืม ค่ะ
ก็คือ ในปีกของ บางคนบอกว่าเขาตัดสินใจจะดันคุณพงษ์ภานุเศวตรุนขึ้นแทน
เสวตรุณ
ซึ่งคุณพงษ์ภานุเนี่ยความจริงเนี่ยเขาเสนอชื่อเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ 1 ใน 2 กับคุณพรอนงค์ที่มาจากกลต.
อื ม กลต
นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนั้นนะ3ชื่อก็คือมีคุณโต้งเป็นประธานแล้วก็2ชื่อเนี่ยเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งมันจะหมดวาระไป2ตำแหน่งแล้วก็ทางกระทรวงการคลังเนี่ยเขาเสนอชื่อคุณพงษ์ภานุเศวตรุนนะอดีตปลัดกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยแล้วก็คุณพรอนงค์บุษราตระกูลอดีตเลขากลต.นะฮะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่ว่าทางกระทรวงทางแบงก์ชาติเนี่ยเขาเสนอในฝั่งของ ประธานเนี่ยเขาเสนอ2ชื่อก็คือ
คุณกุลิศ
อย่างที่เป็นข่าวไปแล้วก็
คุณกุลิศ
คือคุณกุลิศกับ
กับอาจารย์สุรพล
อาจารย์สุรพลนิติไกรพจน์
ค่ะ ค่ะ
ส่วนกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยเขาเสนอ2ชื่อก็คือคุณชุนหจิต สังใหม่อันนี้เดิมเป็นรองปลัดกระทรวงการคลังก็เกษียณไปแล้วแล้วเคยนั่งอยู่อธิบดีกรมบัญชีกลาง
ค่ะ
อีกคนหนึ่งชื่อปิติพันธ์เทพปฏิมากรอันนี้ก็เป็นจาก ว่าจริงก็อยู่ทางภาค private ก็ทำปตท.ทำการบินไทยนั่งเป็นกรรมการอยู่ก็เข้าใจว่าทางแบงก์ชาติเนี่ยเสนอ2ชื่อนี้ในแง่ของกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะฮะ
อืม ค่ะ ผู้ทรงคุณวุฒิค่ะ
แต่ว่าล่าสุดที่เขาคุยกันเนี่ยก็คือ option หนึ่งก็คือ งั้นเอาคุณพงษ์อนุขึ้นแทนแล้วกันนั่งเป็นประธานไปเลย
อืม อื ม
กับอีก option หนึ่ง ถอย ครึ่งทางเพื่อให้บรรยากาศ ไม่เสียไปก็คือ
ค่ะ
เอาคุณกุลิศสมบัติสิริ
ก็เป็นอ๋อ
ขึ้นแทนก็เป็นชื่อที่เสนอโดยแบงก์ชาติเพราะฉะนั้นแบงก์ชาติไม่ควรจะติดใจเพราะแบงก์ชาติเสนอเองถูกไหม
แบงค์ชาติ อืมใช่
เพราะฉะนั้นแล้วก็ทางภาคการเมือง ฟังว่าทางเพื่อไทยเขาก็มองว่าคุณกุลิศก็พอได้นะเพราะว่าก็ไม่ได้มีเฉด
อืม
แนวนโยบายที่จะ against อะไรกับเพื่อไทยเพราะฉะนั้นก็น่าจะพอยอมรับได้
ค่ะ อืม
ก็อาจจะเป็นชื่อคุณกุลิศ แต่บางคนเขาบอกว่าเฮ้ยแผนลวงหรือเปล่าจริงๆจะดึงคุณพงษ์ภานุขึ้นแทนหรือเปล่า
อ๋อค่ะ
อันนี้คนก็เลยตอนนี้คนก็ไปโฟกัสต่ออีกแล้วว่าอ้าวแล้วคุณพงษ์ภานุเนี่ย
อืม ค่ะ
โอไม่โอ ก็ปรากฏว่าคุณพงษ์ภานุเนี่ยแกก็แสดงความเห็นต่างกรรมต่างวาระไปในทิศทางเดียวกับคุณพี่โต้งเกี่ยวกับ
อ๋อ
บทบาทของแบงก์ชาติซะอีกนะฮะ
<laughs>
คุณพงษ์ภานุเนี่ยถ้าดูประวัติแล้วเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะฮะ แกก็เคยอยู่กระทรวงการคลังอยู่หลายกรมเลยล่ะ
ค่ะ
นะฮะแล้วพอตอนหลังเนี่ยแกก็มีการโยกมาอยู่กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา
ท่องเที่ยว ค่ะ
ในช่วงสมัยของ รัฐมนตรีกอบการช่วงนั้นคสช.
ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็ย้ายมาแทนคุณอารีพงษ์พุ่มชอุ่ม
ผู้ชอุ่ม
ก็แกก็มาขึ้นเป็นกระทรวงปลัดกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาที่ ยุคคุณกอบการตอนนั้นคสช.
อืม
แล้วก็อยู่มาได้จนถึง5รู้สึกจะเข้ามาแถวๆ57แล้วก็พอปี60 61เนี่ย ก็ปรากฏว่าคุณกอบการเนี่ยแกออก
ค่ะ
นะฮะแกลาออกไปแล้วก็ คุณวีรศักดิ์โคสุรักษ์ขึ้นมาแทน
ค่ะ
แล้วคุณปรากฏว่าคุณวีรศักดิ์กับคุณพงษ์ภานุเนี่ยเขาขบกัน
อ
ก็คือไปทำงานด้วยกันไม่ได้สุดท้ายคุณพงษ์ภานุก็ออกก่อนเกษียณ10
ืม อืม
เดือน ไปนั่ง เก้าอี้ใหญ่ที่ไทยเบฟไปดูด้านอสังหาริมทรัพย์
อืม ค่ะ
ซึ่ง เท่าที่ไปติดตามงานของแกเนี่ยก็ดูเหมือนแกจะมีท่าทีไม่ค่อยเห็นด้วยกับแนวของแบงก์ชาติณขณะนี้เท่าไหร่เพราะว่าเคยเขียนหลังๆเนี่ยแกชอบเขียนบทความแล้วแกก็มีการเขียนบทความในลักษณะที่ไม่เห็นด้วยกับ
อืม ค่ะ
แนวคิดของ แบงก์ชาตินะแล้วแกบอกว่า
อืม
แกก็เรียกร้องให้มีการลดอัตราดอกเบี้ยและแกบอกว่า
ค่ะ
แกใช้คำนี้เลยนะหยุดดื้อรั้นก่อนพาเศรษฐกิจไทยสู่ความเสี่ยง
ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นก็ไปในแนวที่อยากเห็นนโยบายการเงินที่ผ่อนคลายก็ลดอัตราดอกเบี้ยแหละเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ว่างั้นนะฮะ
ผ่อนคลาย ค่ะ
แล้วก็อาจจะทำให้บาทอ่อนอะไรต่างๆก็ว่าไป เพราะนั้นก็เลยตอนนี้คนในแบงก์ชาติเขาก็กำลังมองว่าตกลงใครจะมากันแน่เนี่ยระหว่างพงษ์ภานุกับภูริศ
อืม ค่ะ
ก็แต่คนแบงก์ชาติก็จะกลัวๆว่าชื่อของคุณภูริศเนี่ยเป็นเกมลวงหรือเปล่า
อ
อะไรอย่างนี้
ื ม ค่ะ
ก็ประมาณนี้แหละครับ
ค่ะแต่ว่าคือถ้าเปลี่ยนชื่อมาแต่ว่าถ้าเป็นแนวคิดเหมือนกับ พี่โต้งกิตติรัตน์ ณ ระนองแบบนี้เนี่ยแต่อาจจะไม่โจ๋งครึ่มมากคือไม่เด่นไม่ชัดมากถ้าไม่เป็นย้อนดู
ถ้าพูดถึงก็ไม่ได้ชัดมากเพราะเขาไม่ได้นั่งอยู่ใน พรรคเพื่อไทยมาก่อน
ค่ะ
คือท่านก็เป็น เนี่ยข้าราชการเกษียณแล้วก็ไปนั่ง ในตำแหน่งทางภาคเอกชนอะไรซะเป็นหลัก
อืม
นะฮะอย่างล่าสุดเนี่ยเข้าใจว่าเพิ่งได้โปรโมทเป็น เป็นประธาน กรรมการองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก
ค่ะ
เมื่อวันที่ 23 เมษายน 2567 นะฮะ
อืม
แล้วก็อย่างที่ว่าก็เคยนั่งเป็นผู้อำนวยการสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะกระทรวงการคลังอธิบดีกรมบัญชีกลางอธิบดีกรมสรรพสามิตแล้วก็มานั่งปลัดกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาถ้าพูดถึงชื่อชั้นก็โอเคนะผมว่าแต่เพียงแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ ก็ระดับปลัด
จะรับกันได้หรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
อืม ค่ะค่ะ
คือจริงๆอะอย่างพี่โต้งเองเนี่ยถ้าพูดถึงชื่อชั้นคุณสมบัติคุณวุฒิมันก็โอเค นะฮะแต่เพียงแต่ว่าเนื่องจากมันมีทัศนคติ แนวคิดที่แตกต่างจาก แบงก์ชาติโดยสิ้นเชิงเนี่ย มันก็เขาก็ห่วงว่าโอ้โหถ้ามาจริงๆเนี่ยมันจะลุกเป็นไฟกันนะแล้วก็ นโยบายของรัฐบาลเนี่ยก็ค่อนข้างจะไปในทิศทางที่อยากจะเห็นนโยบายการเงินที่ผ่อนคลายอัตราดอกเบี้ยต่ำๆ
ผ่อนคลาย อืม
แล้วก็ทำให้อัตราแลกเปลี่ยนอ่อนๆนะเพื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็อาจจะต้องยอมให้เปิดเพดานหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นใช่ไหมฮะแล้วก็
อืม
ขณะเดียวกันก็ต้องพยายามคุม เงินเฟ้อให้อยู่ประมาณอย่างล่าสุดที่คุยไปก็อยากเห็นแถวๆไม่เกิน 2% อะไรทำนองนี้นะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้แนวนโยบายของรัฐบาลทุกรัฐบาลเนี่ยว่าจริงๆเนี่ยในสภาพแบบที่เราเป็นอยู่ตอนนี้ทุกรัฐบาลมาก็อยากเห็นนโยบายการเงิน
อืม
ที่ผ่อนคลายอยู่แล้วเพราะว่า
ผ่อนคลาย ค่ะ
ต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจไง
ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่าจะมากจะน้อยแค่ไหนนะฮะ
ค่ะ
อืม
อืมนะ ก็เรื่องของแต่จริงๆถ้าคุยไปอีกสักนิดนึงเนาะพี่โก้
อืม
ในคณะกรรมการนโยบายการเงินเนี่ย7คนใช่ป่ะพี่โก้7คนเนี่ย
ฮะ
น่าจะสักเกินครึ่งอย่างไรก็ตามเนี่ยก็คือ ต้องมาจากอดีตผู้บริหารของธนาคารแห่งประเทศไทย แบบนั้นน่ะ
ไม่จำเป็นเสมอไปคุณนงคืองี้ไอเอาในไหนในบอร์ด
ในกนง
ธปทเหรอ
ในกนง
อ๋อในกนง7คนเนี่ยมันเป็นโควต้าแบงก์ชาติ3แล้ว
ใช่ นั่นไง
ก็คือ มีผู้ว่า
ผู้ว่า
1แล้วก็รองผู้ว่า2แล้วก็กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ4
ค่ะ
แต่เนี้ยกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยวิธีการได้มาเนี่ยคณะกรรมการแบงก์ชาติเนี่ยจะเป็นคน เลือก แต่ว่าผู้ว่าแบงก์ชาติจะเป็นคนเสนอ
ค่ะ
ชื่อเข้ามาแล้วก็เลือกทีนี้เขาก็มองว่า
ค่ะ
step ที่เดินอยู่ตอนนี้ก็เหมือนว่าจะสรรหา กรรมการแบงก์ชาติที่สามารถที่จะในที่สุดแล้วไป nominate ชื่อของคณะกรรมการกนงคณะกรรมการนโยบายสถาบันการเงินอะไรพวกนี้ไง
อืม ค่ะ ค่ะนั่นเนี่ยไม่คือพยายามจะบอกว่าก็พอจะนึก ตามได้ว่าเหตุผลว่าทำไมถึงจะต้องการนำคนที่ มีภาพของการอยากจะให้นโยบายการเงินมันผ่อนคลายมากเข้ามาเพราะว่าถ้าท้ายที่สุดแล้วมันไปจบที่การตัดสินใจของคณะกรรมการนโยบายการเงินซึ่งการแต่งตั้งมันมาจากโครงสร้างดังกล่าวอย่างที่พี่โก้เล่าให้ฟังแบบเนี้ย คือยังไงก็ตามเนี่ยสัดส่วนของการโหวต มันก็จะออกมาแบบที่เราเห็นตลอดมาพี่โก้ใช่ไหม
ไม่คืองี้เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง คุณกนง.มี7คนใช่ไหมฮะ
7 อ่า
แบงก์ชาติ3เพราะนั้นแบงก์ชาติเนี่ยสมมติว่าอาจ
ค่ะ
จะลงหรือไม่ลงดอกเบี้ยถ้าแบงก์ชาติมีความเห็นว่า ควรลงสมมตินะเอาไม่ควรลงแล้วกันอ่ะสมมติไม่ควรลงแต่ว่า
อืม ไม่ลดดอกเบี้ย
รัฐบาลอยากให้ลงดอกเบี้ย
อยากให้ลด อ่า
ก็หมายความว่ารัฐบาลเนี่ยต้องมีเสียงในผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ย4เสียงถึงจะชนะ3
4 อืม
เพราะว่าแบงก์ชาติยืนแข็ง3อยู่แล้วอย่างที่ผ่านมาทำไมดอกเบี้ยมันไม่ลงสักทีเนี่ยเพราะว่ากรรมการ3คนของฝั่งแบงก์ชาติเนี่ยเขาเห็นไปในทิศทางว่าควรยืน
ค่ะ ค่ะ
ขณะที่กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยปัจจุบันเนี่ยม
นักเศรษฐศาสตร์
ีประกอบไปด้วยคุณไพบูลย์กิติศรีกังวานนะฮะ
ซึ่งก็เป็นอดีตผู้บริหารของแบงก์ชาติอีก
มี ใช่เป็นอดีตแบงก์ชาติ
เออ
แล้วก็มีคุณระพีสุจริตกุลมีคุณรุ่งโรจน์รังสีโยภาสอันนี้มาจาก
ค่ะ แบงก์
SCG
ค่ะ
แล้วก็มีไม่คุณรุ่งโรจน์นี่อยู่สายปู
อ๋อค่ะ
นใหญ่เก่าอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็คุณสันติธานเสถียรไทยที่อันนี้เพิ่งเข้ามาแล้วก็
เพิ่งเข้า
อันเนี้ยแล้วก็ตัวผู้ว่าก็รวมเป็น7ส่วนคุณปิติดิษทัศน์นี่เขาเป็นเลขานุการ
7 ค่ะ
เดิมเนี่ยไอ้เสียง2ที่อยากให้ลงที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีหน้าใหม่ที่เข้ามาก็คือคุณรุ่งโรจน์กับคุณสันติธาน
ค่ะ
ที่มาในปีกที่อยากเห็น
อยากให้ลด
ดอกเบี้ยลง
ค่ะ
แต่ว่าที่ยืนแข็งก็คือมีแบงก์ชาติ3ใช่ไหมฮะที่ก็คือตัวผู้ว่าตัวรองอลิสลาแล้วก็คุณลุงมลิกามาศทีนี้ไอ้กรรมการทรงคุณวุฒิเดิมเนี่ยมันมีคุณไพบูลย์ซึ่งก็เป็นคนแบงก์ชาติเก่า
ค่ะ คนแบงก์ชาติค่ะ
มันก็กลายเป็นว่า4เนี่ยมันอยู่แบงก์ชาติแล้ว
4 จาก 7
มันเหลือแค่3ที่มีโอกาสจะไม่เห็นด้วยกับแบงก์ชาติ
อืม ค่ะ
นะฮะ
อืม
แต่พี่ระพีเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเห็นคล้อยไปทางแบงก์ชาติ
แบงก์ชาติ
พี่ระพีสุจริตกุลนะ
ค่ะ
เพราะนั้นเสียงที่มันออกมาช่วงที่ผ่านๆมามันเลยมักจะออก5-2
ค่ะ อืม
แต่ว่าคราวนี้ที่มีการลงดอกเบี้ยเนี่ยก็เนื่องจากว่าเขาก็เห็น ว่ามันได้เวลาอันสมควรแล้วก็
อืมค่ะ
ลงซะหน่อยสลึงหนึ่ง
ลดไปเถอะ ยังไงก็ต้องลด
อ่า
ก็ลดซะเลย จะได้แบบ
อืม
ไม่ต้องมาจี้กันเยอะอะไรแบบนี้ค่ะนะ
แต่อันนี้เขาก็มองข้ามช็อตกันอีกว่านอกเหนือจากกรรมการในแบงก์ชาติซึ่งมันมี12คนมันฝั่งละ6 6มั้งถ้าจำไม่ผิดก็คือแบงก์ชาติ6แล้วก็คลัง6
ค่ะ
เขาก็มองกันว่าพอสามารถโนมิเนตเข้าไปในกนง.ได้ แล้วขณะเดียวกันเดี๋ยวกันยาเนี่ยผู้ว่าใหม่จะต้องมาและก็อาจจะส่งผลต่อการที่จะสรรหา
ค่ะ ผู้ว่า
มันก็จะมีคนการเมืองเข้ามานั่งผู้ว่าหรือเปล่า
อืม
เพราะนั้นก็คือเพราะว่าต้องไม่ลืมว่ากรรมการสรรหาเนี่ยจะถูก
ค่ะ
pick up เลือกจากรัฐมนตรีคลัง ถ้าผมจำไม่ผิดนะก็คือรัฐมนตรีคลังจะเป็นคนจิ้มว่า
ค่ะ เป็น เสนอชื่อ
จะเอาชื่อใครซึ่งมันมาจาก10หน่วยงานแล้วเอาอดีตปลัดอดีต
ค่ะ
ตำแหน่งสูงสุดอะ
ค่ะ
มาเช่นเลขากหปปเลขากลต แล้วก็ปลัดกระทรวงหลักๆ 4-5 กระทรวงที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจแล้วก็เลขาสภาพัฒน์อะไรพวกเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีกรมบัญชีกลางด้วยมั้ง
อืม
เพราะนั้นมันก็อีกแหละว่าถ้าเกิดประธานสามารถจะจิ้มกรรมการสรรหาได้ก็ล็อก
อืม
ผลตั้งแต่กรรมการสรรหาแล้ว
ค่ะ
เพราะก็กรรมการสรรหาก็ต้องเลือกคนที่ ฝ่ายการเมืองจะเอาไง
อืมก็จะค่อยๆ
เพราะนั้นเขาก็เล
เขาเรียกอะไรพี่ก็ค่อยๆค่อยๆกลืนอย่างนี้
ยกลัวว่า ใช่ใช่ใช่แต่นี้ถ้ามองในฟากของการเมืองเนี่ยเขาก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ใช่ไหม
แบงก์ชาติเนี่ยไม่ยอมรับฟังความเห็นชาวบ้านเลยยกตัวอย่างผมเอาแบบรูปธรรมเนี่ยอย่างเวลาเขาประชุมกับพวกนัก
อืม ค่ะ
เศรษฐศาสตร์ของสำนัก แบงก์ต่างๆเนี่ย
ค่ะ
เขาก็มีแนวคิดว่าอยากให้ลดดอกเบี้ยลดดอกเบี้ยมาตั้งนานแล้วแต่แบงก์ชาติก็ไม่เคยยอมลดดอกเบี้ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาก็มองว่า
อืม
ปิดกั้นความคิดใหม่ๆ
อืม
แล้วก็มองพาราไดม์การมองเศรษฐกิจของแบงก์ชาติเนี่ยก็เป็น
อืม
กึ่งกึ่งอนุรักษ์จนเกินไป
ค่ะอืม
ไม่ยอมใช้นโยบายผ่อนคลาย
ค่ะ
ซึ่งเราต้องเข้าใจว่าในส่วนของ รัฐบาลเนี่ยเขาอยากเห็นนโยบายแบบเคนเนเชียนน่ะก็คือกระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นทฤษฎีของรัฐบาลทุกรัฐบาลน่ะเขาคิดอย่างนั้นหมดอ่ะ
กระตุ้น อืมระยะสั้นน่ะ ใช่ไหม เป็น
ควิกวินน่ะที่อาจารย์เติมศักดิ์เขาใช้อ่ะ
อา ระยะสั้นเข้ามาก็กระตุ้นก็แจกก็นู่นก็นี่อะไรแบบนี้ส่วนแบงก์ชาติเองกนงเขาก็มองเสถียรภาพ
อ่าอ่า
มองเรื่องราคามองเรื่องเงินเฟ้อ
ฮะ
แบบเนี้ย
ฮะ
ค่ะก็มันก็
อืม
ในบทบาทหรือว่าในภารกิจมันก็ไม่ค่อยเข้ารอยเข้าอะไรกันอยู่แล้วเนาะพี่โก้
ทีเนี้ยตอนนี้ก็คือต้องดูว่าสรุปแล้วจะเป็นชื่อใคร
นะ ค่ะ
ในที่สุดถ้าเป็นชื่อคุณกุลิศก็จบ
อืม อืม
ก็เหมือนรัฐบาลก็ยอมถอยแล้วก็โอเคเอาชื่อคุณกุลิศก็ได้แล้วก็มีความรู้สึกว่าโอเคก็กลางๆก็ไม่ขี้ริ้ว
ยอม ค่ะ ค่ะ
นะแต่ถ้ารัฐบาลยังมองในแง่บอกไม่ได้ยังไงต้องเอาคนของการเมืองเข้าไป
ค่ะ
เขาก็อาจจะเปลี่ยนเป็นคุณพงษ์ภาณุหรือเปล่า
พงษ์พานุซึ่งจะว่าไปเนอะพี่โก้อันนี้อีกนิดหนึ่งนะคะจะว่าไปก็คือศักดิ์ศรีเนี่ยคือปลัด และลูกหม้อกระทรวงคลังทั้งหมดทั้งคู่เลยนะคะพี่โก้ก็คือใช่ไหม
ใช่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 
เอาเป็นว่าคือถ้าไม่ได้แบบเสนอ
คุณกุลิศเนี่ยล่าสุดก็คือปลัดพลังงาน
ก็เป็นอีกขั้นหนึ่งที่ว่าต้องโยกไปอีกปลัดเป็นปลัดแต่เป็นอีกกระทรวงหนึ่ง
ใช่ใช่เพราะว่าเดิมแกอยู่กรมศุลถ้าจำไม่ผิด
ค่ะเพื่อที่ว่าก็เป็น อย่างตอนคุณพงษ์ภาณุก็ต้อง โยกไปเป็นปลัดของท่องเที่ยว หรือว่าสมัยคุณอารีพงษ์ภู่ชอุ่มก็ต้องโยกจาก
อืม
คลังไปเป็นปลัดพลังงานอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ใช่
ก็คือเป็นศักดิ์ศรีปลัดแล้วก็เป็นลูกหม้อของกระทรวงคลังทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ซึ่งถ้าจะเป็นคุณกุลิศ ถ้าดูในมุมนั้นก็คงจะได้แต่ว่าถ้าไม่ได้ก็คือว่าก็จะต้องเอาคนที่รัฐบาลเป็นคนเสนอคือกระทรวงการคลังเป็นคนเสนออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ฮะซึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่ว่าปลัดลวรณเนี่ยเขาจะเสนอชื่อใครอ่ะ
ค่ะ ใคร
อืม
ค่ะค่ะนะ โอเคพี่โก้ พี่โก้เราจะไปเรื่องของ ชั้น14หรือว่าเราจะไปเรื่องแก้หนี้สักเล็กสักน้อยไหม
แก้หนี้ความจริงก็ยังเขาเข้าใจว่าเขายังทำ
ต้องรอรายละเอียด
paper กันอยู่แต่ว่าโดยสรุปอ่ะเขาก็จะแก้พวกหนี้
ค่ะ
NPL ตั้งแต่สมัย
ค่ะ
โควิดอ่ะแล้วก็หลักคิดง่ายๆก็คือ
โควิด
พักดอกให้แล้วก็ให้จ่ายต้นแล้วก็ไปทำประนอมหนี้ซะ
ปรับโครงสร้างหนี้ค่ะ
แล้วก็เขาจะทำแบบโฟกัสก็คือไม่ใช่ across the board ก็คือคนที่มีกรณีบ้านก็คือเป็น NPL แล้วมีมูลค่าบ้านต่ำกว่า3ล้าน
ค่ะ
แล้วก็ รถก็จะกรณีที่เหลือค่างวดไม่เกิน8 ถึง 9 แสนมั้ง
อ๋อเหรอคะ
ก็คือจะยอมให้มีการพักต้น
พักต้นเอ้ยพักดอก
แล้วก็ ไม่ใช่พักดอกพูดผิดพักดอกแล้วก็จ่ายต้น
พักดอกจ่ายแต่ต้น
จ่ายต้นไปก็ไปหักต้นเลยนะฮะและไอ้ส่วนของดอกเบี้ยเนี่ยก็เหมือนแบงก์ทางกระทรวงการคลังเขาก็จะ
ค่ะ
absorb ให้กับบรรดาแบงก์พาณิชย์
ค่ะ
อืม
อืมค่ะ
ซึ่งเห็นว่ากำลังคุยกันอยู่ว่าอาจจะเอาเงินจากไอ้ตัว ไอ้ที่จ่ายกองทุนฟื้นฟูอ่ะ ครึ่งหนึ่งมา
ลด
subsidize ตรงนี้
อืมค่ะเนาะ
อืม
ก็ ถ้าเป็นหนี้อยู่ถ้าได้ทราบข้อมูลคร่าวๆเบื้องต้นแบบนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะพี่โก้ก็เบาลง
แต่ว่าเขามีเงื่อนไขนะว่าถ้าคุณทำตามข้อตกลงนี้เนี่ยคือที่ว่าเนี่ยพักดอกแล้วจ่ายแต่ต้นไปเนี่ย
อืมอืมอืม
กู้เพิ่มไม่ได้แล้วนะฮะจบ
ห้ามก่อหนี้เพิ่ม
ฮะ
แล้วก็ต้องจบภายในเวลาที่ตกลงกันไว้
อืม ใช่ใช่ใช่
ค่ะค่ะนะ
อืม
ก็เรื่องแก้หนี้ก็ประมาณนี้นะคะเขาก็พยายามจะสรุปรายละเอียดให้ชัดเจนภายในปีนี้นะคะก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ จะนำไปสู่เรื่องการแก้หนี้ครัวเรือนในภาพใหญ่หรือไม่นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งค่ะ
อืม
งั้นเดี๋ยวเราเบรกอีกหนึ่งเบรกนะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันนะเรื่องชั้น14รวมไปถึงคดีอื่นๆด้วยนะคะ